เย้หมูกระทะแคมปิ้งอ่ะ ดูดิน่ารักมากเลย นี่ฮะ แบบนี้เลยครับผม เดี๋ยวไปข้างในกันครับเรามาอะไรกันเนี่ย
มากินหมูกระทะ
หมูกระทะ แคมปิ้ง
ใช่หมูกระทะแคมปิ้งที่นนทบุรี
ใช่ไหมพี่ปูน นนทบุรีนั่นเอง
เบื่อที่พัทยากินที่นนท์
<laughs> สงกรานต์นะครับผมนี่เขาจะเป็นแคมปิ้งแบบนี้เลย นะครับผมนี่บรรยากาศแบบนี้เลย แคมปิ้งน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะฮะหมูกระทะ นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนั่นเองจากพัทยามากินที่นนทบุรีบ้านเรานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวไปดูเมนูกันครับว่าเป็นยังไง ตามไปเลยนี่ครับมาแล้วนี่ชุดผัก แล้วก็นี่คือน้ำจิ้มอสรมิตรนั่นเองกับน้ำจิ้มสุกี้มากับ
ไปพาเป็นแซนด์วิชกัน
เขาเรียกซีฟู้ดในตัวนึงครับผมนี่ครับหมูกระทะกระทะเขาจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็นี่ชุด
ตังไปด้วย
อันนั้นเหรอ
ใหญ่ นี่ใหญ่มาก
แซนด์วิช
ครับผม
ที่มันมีผักอ่ะ
เป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหม
เออเบอร์
นี่ก็ใหญ่มากเลยครับ
เอา ผักไหม
ใหญ่กว่าหน้าคนนี้ครับ
ไม่เอาเหรอ
นี่ครับ
แสดงว่าหน้าหนูเล็ก
ไม่ครับพอแล้วครับ
นี่บอกว่าหน้าหนูใหญ่
แล้วก็เมนูหมูเด้งแล้วก็ข้าวโพดมันมีหลายเมนูนะครับวันนี้เขาให้สแกนนะครับแล้วก็สามารถสั่งสิ เมนูได้เลยนะครับผม
เนี่ยจะมาแบบ
นี่ครับผมนี่เราไม่ได้ไปนครนายกเนาะแต่เรามาอยู่ที่ นนทบุรีนั่นเอง
หมูกระทะที่นนท์
ไม่ธรรมดา
น่าจะเป็นร้านใหม่ไหมหรือว่าเราไม่มานานแล้ว
ร้านใหม่แหละแต่แค่น่าจะนานเหมือนกันเพราะเราไม่ได้มานานเหมือนกันนะใช่เดี๋ยวประมาณนั้น
มาแบบนี้ อันนี้จะเป็นชุดใหญ่500
นี่ใหญ่ใหญ่เท่าอะไรใหญ่เท่ากระทะเลยนะจริงๆ นะ
ข้างในก็จะมีกุ้งมีตับมีหมึก มีสามชั้น
เป็นบรรยากาศ
เยอะแบบนี้เลย
นะครับ ใครชอบแบบเขาเรียกว่าสายแคมปิ้งเนาะมานั่งชิลๆร้านนี้ได้เลยนะร้านชื่อว่าอสรมิตรนั่นเองนะครับผมอยู่ที่
อสรมิตรนะไม่ใช่อสร
ไม่ใช่อสรมิตร <laughs> อยู่ที่ซอยแก้วอินนั่นเองจันทองเอี่ยมนะครับเอ้ยไม่ใช่แก้วอินอยู่ใกล้ๆตลาดแสงจันทร์นั่นเองครับผมครับ นะครับผมก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ข้างด้านในนะครับเขาก็จะมีแบบอีกโซนหนึ่งเป็นโซนดนตรีข้างในนะครับใครชอบดนตรีแบบเสียงแสงสีเสียงก็ข้างในได้เลยนะครับผมมีที่จอดรถกว้างขวางนะครับผม
เธอต้องมีพูดนี่บ้าง
ด้านนี้เลย นี่กับน้ำจิ้มอสรมิตรคลุกไปเลยครับ
อสรพิษอันนี้อสรมิตร
ไม่รู้ อสรมิตรกับสรพิษจะคล้ายกันนะฮะ3 2 1ลงปากครับ น้ำจิ้มโคตรนวลอ่ะรู้สึกว่าแบบ มีถั่วหน่อยๆแปร่มๆ แต่แล้วน้ำจิ้มเขานวลอร่อยเหมือนกับใส่กะทิด้วยครับผมอสรมิตรเนี้ย
ชิมดูสิ
แล้วก็มีเครื่องเคียงก็คือแบบมีพริก แล้วก็มีกระเทียมพร้อมเลยนะเหมือนแบบเป็นน้ำจิ้มพวกอย่างเงี้ยเหมือนแบบสุกี้อ่ะแต่พร้อม กระเป๋า อร่อยใช้ได้น้ำจิ้มอร่อยละมิตร อร่อยเลยครับผม คำหนึ่งอ่ะอันนี้ผ่านนะครับน้ำจิ้มนี้ผ่านเลยอร่อยเลย สุกี้ครับ นี่ อื้อหือ น้ำจิ้มแม่งโคตรโดดอ่ะ รสชาติแบบว่า จัดจ้าน กับน้ำซอสนะครับ แล้วก็หอมน้ำหอมงานั่นเองนะครับงาขาว อร่อยครับ ถ้าอันนี้จิ้มจิ้มก็ชิมดู ซีฟู้ดก็สุดยอดมะนาวแท้แน่นอน อร่อยมากครับ ขอตัวไปทานก่อนนะครับผม
คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นร้านหมูกระทะอสรมิตรนั่นเองนะครับผมเห็นร้านน่ารักดีเป็นแนวแคมปิ้งนะครับ ใครผ่านมาทางนี้นะครับ สามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ